สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับ วันนี้พาพี่น้องครับมาหาเลือกเอางัวงามพี่น้องพันธุกรรมดีๆเอาเป็นว่าราคาถูกๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้องกลับมาอีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี พยุงฟาร์มอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเบิ่งสูงท่วมหัววันนี้จัดโปรเด็ดๆเลยครับฉลองอ่าหลังจากสงกรานต์เนาะครับพี่พยุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับไม่ได้เจอกันโดน
ไม่ได้เจอประมาณสองเดือน
ว่าสองเดือน
ได้ เอฟ ซี ถามหาหลายครับ
เอฟ ซี ถามหาหลาย
เพราะว่าอย่างเพราะว่าเอาเข้ามามันกับทัน
มันบ่ทันเนาะ
แม่นครับแล้ว
หาว่าน้ำบ่ทัน
วันที่ยี่สิบสองนี่ก็เพิ่งจับฉลากไป
โอ้
ได้ควายไปตัวหนึ่ง
แจกควายฟรีตัวหนึ่ง
แม่นครับ
โอ้
วันที่ยี่สิบสองที่เดียว
วันที่สองเมษา
บาดนี้ผู้ใดซื้อหัวในคลิปนี้ของช่องท้าวเงาะนะครับกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์
ครับผม
กดกระดิ่งกดติดตามนะครับในช่องนี้นะครับ
ครับผม
กับมีสิทธิ์ด้วยกันในคอมเมนต์ให้ลงเบอร์โทรไว้
อ๋อเราจะซุ่มแจกเนาะ
เขาไอ้ซุ่มแจกจับฉลากแจกมีสิทธิ์ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นคนคอมเมนต์ทางช่อง
ครับผม ครับ
หรือ เป็นคนที่ซื้อหัวจากพยุงนะครับหนึ่งตัวคือหนึ่งสิทธิ์
ครับผม หนึ่งตัวคือหนึ่งสิทธิ์เนาะ
ครับผมเขาจะมีทุกเดือน
ครับผมพี่กัดบ้านไหนพี่
พิกัดบ้านนะครับบ้านโคกสูงตำบลนาขาอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามนะครับพี่น้องจับจีเรียนมาเลยเขา
ครับผม
Google มาพยุงฟาร์มเลยครับ
ครับช่องทางการติดต่อเบอร์อะไรครับผม
เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด หกนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์
ครับผม
หก สาม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง เก้า แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง
ครับผมเฟซบุ๊กอะ
นะครับ เฟซบุ๊กอะพยุงทุพรมนะครับเบอร์ไลน์กับตัวคีย์ขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทร
พยุง ฟาร์ม พยุงทุกผมเนาะ ครับ มื้อนี้จัดโปรเด็ดๆเอาแบบ
แมนครับ
เรารับรองอึ้งกับราคานี้แน่นอนนะพี่น้อง
แมนครับแล้วก็มี นี่แค่นี้คือขุมนะครับ
คุ้มวัว
แมนครับ
อ่านี่
ขุมหัวนี่ครับอ่ามันมีไซส์ เอส เอ็ม แอลสามไซส์แมนครับ
เอสเอ็มแอล สามไซส์
จากปกติมันหาอะไรห้าสิบเนาะ
ครับ
บาทนี้มาสี่ร้อยเก้าสิบบัดนี้
จัด จัดโปรเลย
จากเบอร์พิเศษหลังสงกรานต์ครับเอาตามคำขอ
สี่ร้อยเก้าสิบ ทุกไซส์เลยเด้
ทุกไซส์
ทุกไซส์ทุกราคา
เอาราคามาเลยครับ
เอาเอาไม่อีก
จัด สามร้อยเก้าสิบบาทครับ
ทุกไซส์นะ
ทุกไส้ครับ เอส เอ็ม แอล ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสามร้อยเก้าสิบครับ
ผมเคยเห็นเขาขายพันกว่าเลยพี่
แม่นครับเอาสามร้อยเก้าสิบครับ
วันนี้ เอาสามร้อยเก้าสิบ
แม่นครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
เก็บปลายทางสุดยอดพี่น้องเอาเป็นราคาชาวบ้านอีหลีครับผม
แม่นครับ
เอามื้อนี้ได้ของใหญ่ของงามพี่น้อง
ของนี้ครับตะกี้ไม่ต้องพูดถึงครับ
เออมีแต่งวดหลักแสนเนาะ
เรื่องว่าหลักแสนอันนี้
เอาเอาตัวแรกนี่ละ
ลูกขี้ได้นะครับหนึ่งครับ
พี่น้องมันก็ใหญ่เง่าแท้
ท้องหกเดือนกับเคฟสามหนึ่งลูกที่สองในท้อง
อันนี้ลูกสองทอง เค เอฟ สามหนึ่งหกเดือน
แม่นครับ หกเดือน
เออใหญ่ซื้อว่าพ่อยิ่งเชื่องพร้อม
เชื่องขี้ได้ครับรอบท้องได้
เอา ลอดทองได้พี่น้องไปอยากได้สร้างน้อยไปครับพี่น้องเอา
เบิ้งรอบขางครับ
เฟรมใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น ไปมักงัว เอางัวเกียรติเงินแสนแล้วเนาะ
แม่นครับโอ้ยเจ้าจี้กับล้านแสนกว่า
สูงสูงเท่าไหร่พี่
ร้อยหกสิบบวกคุณแล้วครับ
สูงร้อยหกสิบบวก
เอาประกันร้อยห้าสิบ หาว
เอาร้อยห้าสิบห้า
แมนเอาพอดีประงามแต่พยุงสูงร้อยหกสิบห้า
บวกบวก ทองพ่อเคสามหนึ่งหกเดือน
เคสามหนึ่งครับ
อ่ะพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตมันสีสองฟังเหมือนกันบ่มีจุดมีแป้วมีปาน
ท้องที่สอง เหมือนกันครับ นี่ครับ
ไผมักงัวเฟรมใหญ่
ประกันตำหนินะครับ
อ่ะ
ประกันตำหนิพยุงฟาร์มประกันที่สองเดือนตำหนิภายนอก
อันนี้คือยาวนานเลยสองเดือน
หางดอกประกันจนตาย
หางดอกประกัน
อัน
ประกันตลอดชีพ
เลี้ยงยักษ์สิบปีแล้วหางมันออกสีขาวออกมาขึ้นเลยครับ
โอ้นี่สุดยอดพี่น้อง
คือเงินราคาเก่า
อ่ะ
นะครับ
สูงร้อยหกสิบแต่ประกันไปที่ร้อยห้าสิบห้าบวกบวก
แมนครับเราประกันภายในนะครับพวกมดลูกออกมดลูกมีร้อยเหยียดผมประกันหนึ่งเดือน
ประกันแบบภายนอกภายในเลย
แมนครับภายนอกภายในขาทุกประกันสองเดือน
เอา เนี่ยสุดยอดของการรับประกันพี่น้องสื่อเสียงมันยาวนาน
แมนครับ นี่ครับ ไงครับนี่
เอา ราคา
เซ็ต
หาหมื่นเลยนี่
หาเมื่อหาเลยป่ะครับ
หน้าหมูมาแล้วมันต้องราคานี่พี่น้องรุ่นนี้มันต้องใส่ยากเนาะหาหมื่นเก้าได้ปกติเห็นคนเปิดอ่ะ
เนี่ยครับเนี่ยผมผมเห็นในในทั้งแต่ละสรศิลป์เป็นเรื่องงองามกับซื้อใส่นี่ครับ
ครับผม
เอาสิ
หาหมื่นเท่าไหร่
หามื่นหา
หาหมื่นห้า
ผมว่าเอา
บ่เอาอีก
สี่หมื่นเก้า
จัด สี่หมื่นเก้าเอางัวเฟรมใหญ่พี่น้องงัวเฟรมใหญ่ใส่ร้อยหกสิบอ่ะ
แม่ครับ นี่ครับ ต้องเบิ้งสองฟังมันคือกันครับ
ท้องหกเดือน เอาสี่หมื่นเก้าได้พี่น้องใส่ใหญ่ๆยังยากครับพี่น้อง เอาไปหมักงัวเฟรมใหญ่ จูงไปเนี่ยคนเหลียวน้ำหมดแล้วพี่น้องเบิดบ้าน
แต่ว่าโดนผมพ่อครับ พี่ชานกับช่องท้าวเงาะ
ยังสิจัดอีกอยู่ติ
ผมจัดให้อีกสักครับ
จัดหนักๆอีก
ว่าคักใจผมก็เลยไหม
ห้าหมื่นเก้าบ่เอาสี่หมื่นเก้าบ่เอา
เอาสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า
แม่นครับ
เอาพี่น้องอันนี้งัวทองเฟรมยักษ์ใหญ่ได้พี่น้องสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าแถม
แถม
ส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานอีก
แม่นครับ
ราคาส่งกันหลายพันเนี่ย
จะสามพันกว่ากับสี่พันครับ
สามสี่พันจะไปบึงกาฬสินักเลย
แม่นครับ
บึงกาฬหนองคายพี่น้องนี่
แล้วบัดนี้
เอายังจัดโปรอีก
ผมสิจัดเป็นคู่ให้
จัดเป็นคู่แพ็คคู่เลย
เอาแม่ออกมาแม่นี่ร้อยหกสิบบวกแน่นอนครับ
ตัวนี้สี่หมื่นเท่าไหร่สี่หมื่นห้า
ตัวนี้สี่หมื่นห้าครับ
ส่งฟรีอีสาน
ส่งฟรีอีสาน
อ่ะพี่น้องจัดโปรแบบว้าวๆพี่น้องอ่ะ
ไงนะครับนี่
เดี๋ยวสิมาชมอีกตัวหนึ่ง
เบิ้งฟังนี่เลยครับ
แล้วก็ ความสวยพ่อเป็นกันเลยง่ายคือกัน
แม่นครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยว
ตัวนี้หัวโล้นธรรมชาตินะครับ
ตัวนี้รุ่นธรรมชาติเนาะ
ลูกที่สองในท้องนี่นมนมหัวได้อยู่เพิ่งออกได้สองอาทิตย์ครับลูก
ตัวนี้นะพี่เนาะ
ท้องห้าเดือนครับ
อ่ะตัวนี้ท้องห้าเดือน
มา นี่ครับ
ตัวนี้ก็ใส่ว้าดมันใหญ่พอพ่อเป็นกันเลยตัวนี้
เบิ้งว่างามคูเลยพี่น้อง
เอาพี่น้อง ว่างามใส่ร้อยหกสิบพี่น้อง
หกสิบ
ตัวนี้ท้อง เค เอฟ เนาะ
แม่นครับตัวนี้ต้องแค่
เค เอฟสามหนึ่ง อ่ะ
สามหนึ่งตัวนี้หกแปดครับ
สามหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมมาทางนี้ดีกว่าพี่น้องมันย้อนแสง
แม่นครับนี่
อ่าเอาพี่น้องเบิ้งคักๆเลยบัดที่นี่
เอานี่ครับ
เอา
ยืนนี่ดิ นี่ครับ
เอานี่เอายักษ์มาโชว์เอางักยักษ์มาโชว์ครับพี่น้องเออยักษ์ใหญ่
นี่ครับงัก ท่วมหัวทักข้องแต่หัวผม
ตัวนี้ท้องท้องกี่เดือนตัวนี้
ตัวนี้ท้องหาเดือนครับ
ตัวนี้ท้องห้าเดือน
แม่นครับ
สูงร้อยหกสิบ
ตัวนี้สูงกว่าตัวนี้ด้วยครับ
ตัวนี้สูงก็ตัวตัวแรกครับพี่น้องเอา
แม่นครับ หูทั้งสองครับ
ท้องตัวนี้ห้องพ่อใด
ตัวนี้หกแปดครับ
ตัวนี้เคหกแปด
ท้องที่สอง
ท้องที่สอง
ลูกผู้ทั้งสองตัวด้วยครับ
ตัวนี้ ตัวนี้สี่หมื่นห้า
แม่นครับ
อ่า
ตัวนี้
แล้วตัวนี้ไง
จัดสี่สิบห้าเดือน
สี่หมื่นห้าเดือน
แม่นครับ
ส่งฟรีสามเดือน
แม่นครับ
อ่าพี่น้อง
สี่สิบห้าสี่สิบห้าเป็นเก้า
เป็นเก้าหมื่น
คู่นี้
คู่นี้
พิเศษ
พิเศษอีก
แปดห้าครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทส่งฟรีป่ะ
เอาฟรีร้อยโล
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยพ
ไล่เอาครับบัดนี้ว่าที่ได้เท่าไหร่
ี่น้องเมืองแปดเงินตะกี้ตัวเดียวก็แสนกว่าพี่น้องอันนี้แปดหมื่นครับซื้อสองได้สี่นะครับไซส์ร้อยหกสิบใหญ่ๆยักษ์ๆครับ ไปหมักง้อเฟบใหญ่ครับพี่น้อง นี่เอาเป็น
ผมคือว่าขัดใจผมเถอะ
เอามาทางอีกอยู่
มันยังสิไหม
เออ
เอาอาจารย์ให้อีพีนี่สำหรับช่องนี้ช่องเดียวทันกับทันนะครับ
เอาอีก เอาเอาอีก
รับประกันบ่แม่นว่าผม คืออยากขายพี่น้องไอ้เบิ้งตะกี้หาไปได้ดอกราคาต่อไปนี้
ครับ
จากห้าหมื่นห้านี่ ตัวละ
เอาตัวละ
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าออกค่ารถเองทุกกรณี
ขายจริงไม่ใช่คอนเทนต์
ขายดีครับนี่ตัวละสามสิบเก้าครับท้องครับ
สามหมื่นเก้าสูงร้อยหกสิบพี่ทองเมือง
อืมท้องแท้ประกันครับ
ตะขาผสมกับหลายพันเลย
ถ้าตรวจเอาหลวงมาตรวจครับพี่น้องมาตรวจเอามาท้อง
อืม
ผมให้ตัวละสามหมื่น
ถ้าไม่ท้องให้ตัวสามหมื่น
ถ้าไม่ท้องครับเอามาสาวเลยครับ
นี่พี่น้องสุดยอดการรับประกันพี่น้องพยุงฟาร์มดีสื่อเสียงเป็นยาวนาน
อันนี้หัวโลนธรรมชาติด้วยครับนี่
โลธรรมชาติ
ตัวละสามสิบเก้าออกค่ารถเอง
สามหมื่นเก้าพี่น้องเอา
หาว่าอะไรครับได้กี่เป็นแสนตัวหนึ่ง
โอ้แต่ตัวเดือนกับแสนกว่าเลยพี่น้องสุดยอด
แม่นกับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ
นานๆเจอกันทีครับเอาของใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ แพ็คคูนะครับพี่น้องแพ็คคูครับ
มา ลูกว่าไหมครับนี่
สุดยอดเลย เอาชุดต่อไปพี่ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเป็นชุดวัวงามแพ็คคู่เพื่อน
แม่นครับ
เป็นวัวสาวเนาะ
ตัวละเอาตัวนี้เป็นลูกของ เทพหกแปด
ลูกเคหกแปดพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเตรียมโตหนังหนาแดงโบตี
นี่ครับ ฟันน้ำนม
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
อายุกับประมาณสิบสามเดือนสิบสามเดือนที่ตามใบนะครับสิบสามสิบสี่เดือน
ประมาณสิบสามเดือนอ่ะพี่น้อง มีใบมีหลอดเนาะ
ใบพี่หลอดหูได้ครับนี่หัวดูหมู
เบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นสูงก็สี่ร้อย มันเบียดเป็นร้อยสี่สิบปติ
แม่นครับเบียดครับ
พี่น้องอ่ะนี่ครับเบิ่งสีสองฟังจริงๆมันสีแดงก็ได้กล่องนะครับพี่น้องนี่หนาๆใหญ่ๆเคหกแปดเนาะ
สีแดงเข้มครับ หูเขาได้ครับนี่ เทพหกแปดครับ
สิบสามสิบสี่เดือน ครับ เอาราคายกหรือแยกพี่เอายกแยกก่อนบ่
เอาเอาราคาโตเลยครับ
เอาราคาไปโตก่อน
ตัวละสองหาครับ
ตัวละสองหมื่นห้าพี่น้องนี่
นี่สองหมื่นห้าครับตัวนี้
เอาราคางัวสาวสวยๆครับแม่บอกแม่พันธุ์หนาๆครับแผ่นหลังแตกๆนี่หนังย่นดี
แม่นครับ
ราคานี่ส่งส่งฟรีโลพี่
เบอร์ส่งฟรี เอาเสาหาส่งฟรีสารเลยครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานอีก
แม่นครับ
เอาผู้ใดอยากได้ตัวเดียวก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
แม่นครับเสาหาอีสานกับโอ้สองร้อยกิโลกับนี้เลยครับ
สองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
สองร้อยโลกับไป
โอ้บางทีสามร้อยโลก็มีดิกันว่าอีสานนี่
แม่นครับ กระสร้างครับส่งคือเขาขันว่าแล้ว
กันว่ากันว่าอีสานเนาะ
แม่นครับนั่นหนาครับ
ครับพี่น้องโอ้ดากบานเลยครับพี่น้องท้ายบาน สองหมื่นห้าพันบาทครับวัวสาวเคหกแปดตัวที่หนึ่ง
นั่นครับ
เอาตัวตัวต่อไป
ตัวต่อไปลูกเทพสามหนึ่งครับ
อันนี้หัวโลนเลย
โลนธรรมชาติครับ
อ่ะสวยๆครับ
เบิ้งหูหูได้ครับนั้นหนา
หนาๆใหญ่ๆเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบสามสิบสี่เดือนครับ
สิบสามสิบสี่เดือน ลูกของ
ลูกของเคฟสามหนึ่ง
อันนี้สามหนึ่งอันนั้นหกแปดเนาะ
แม่นครับเบิ้งกระดูกเขาเลยครับ
พี่น้อง อ่านี่เบิ้งแข้งขากระดูกใหญ่สูงร้อยสี่สิบเลยล่ะครับพี่น้องทำเขาเรียบร้อย
แม่นครับ
อ่ะโลดธรรมชาติหรือทำเขาอันนี้โลดธรรมชาติ
เรื่องธรรมชาติครับ บดครบเครื่อง
พันธุกรรมดี กระดูกใหญ่สีสองฝั่งเหมือนกัน
ร้อยสี่สิบครับตัวนี้
อ่าตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกๆเลยกับเบิ้งเม็ดสีเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น
ยาวๆใหญ่ๆครับ
นี่อ่ะ เอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับถ้าสมมติ
ตัวนี้เสาหาเพื่อนครับ
สองหมื่นห้าอ่ะพี่น้องสองหมื่นห้าส่งฟรียังโลตัวนี้
แม่นครับ ตัวนี้ก็ส่งฟรีสามเดือนครับ
ส่งฟรีสารครับวัวสาวหัวโล้นธรรมชาติครับไซส์ใหญ่ครับอ่ะเบอร์ซีนะครับพี่น้อง สองหมื่นห้า เค เอฟ สามหนึ่ง อ่ะขายง่ายดีครับตัวนี้พี่น้องขายง่าย
งามๆเลยครับ เลือดกับงาม
ครับอีบดนก็ได้ผสมครับ เอามาที่นี่อยากฟังแพ็คคู่ จากตัวละสองหมื่นห้าพันบาทอ่ะราคาแยกนะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับผม
ราคายกคู่ครับ
ราคายกคู่
คู่นี้เอาสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
แมนครับ
เฉลี่ยเราตัวละสองหมื่นสองพันกว่าบาท
แมนครับแล้วส่งฟรี
อ่ะ
สองร้อยกิโลเลยครับ
ส่งฟรีสองร้อยกิโลอ่ะพี่น้อง
แมนครับ
จากสองหมื่นห้าเหลือสองหมื่นสองพันบาทพี่น้องอ่ะส่งฟรีอีกสองร้อยกิโลเมตรครับอันนี้คือยกคู่นะครับ
นี่ยกคู่นะครับ แมนครับ
จากสี่หมื่นห้า อ่าจากตัวละสองหมื่นห้าเหลือสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกครับอ่าส่งได้ทั่วไทย กับเบียดไปทั่วอีสานแล้วพี่น้องอันนี้คือแพ็คคู่
เกียดงามเลยครับงอไม่มีตำหนิ
เป็นง่วงง่ามพี่น้องง่วงง่ามเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับพี่น้องสวยๆเลย ตัวละสองหมื่นสองห้าร้อยครับ
เบอร์สามเบอร์สี่นะครับ
อ่ะชุดต่อไปครับผม
ต่อไปเป็นเบอร์ห้าเบอร์หกครับ
ต่อไปเป็นเบอร์ห้ากับเบอร์หก
เบอร์ห้าเบอร์หกครับเบอร์ห้า
อ่าเบอร์ห้าก็เป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
สูงร้อย
กระดูกไงร้อยสามสิบห้าบวกกับเบียดร้อยสี่หมดแล้วครับ
เนาะตีตั้มตั้มไว้
แม่นครับ
ครับใส่ตัวใหญ่อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
งูครับนี่ ขี้เลยนะครับนี่อันนี้สิบสองเดือนครับ
อันนี้ปีหนึ่งเนาะเป็นงัวสาวปีหนึ่ง
แม่นครับ หนาหนาเลยครับนี่
พี่น้อง ยังหนายังไงเลยครับแข้งขากระดูกใหญ่เอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
แม่นครับ
อันนี้เบอร์ห้านะครับเนาะ
เบอร์ห้าครับ
อ่ะนี่ครับ
จัดไปครับ
เออนี่โอ้หน้าตามันเป็นตาหักดีครับพี่น้องนี่สวย
นี่ครับ
สูงร้อยสามสิบห้าแม่สาว ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้เปิด สิบเก้าเลยบ่
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
เอาสิ หมื่นเจ็ดครับ
เอา เอาหมื่นเจ็ดพ่อ
แมนครับหมื่นเจ็ด
เอาหมื่นเจ็ดครับเป็นแม่สาวประมาณหนึ่งปีครับ นี่สวยๆเลย ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับพี่
ตัวนี้บ่มีประวัติครับ
ตัวนี้บ่มีใบเนาะอ่ะเบิ้งเนื้อหนังต้นโตขึ้น
แมนครับบ่มีใบ
ส่งฟรีโลครับตัวนี้
ตัวนี้หมื่นเจ็ดร้อยโลครับ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกอ่ะครับพี่น้องหมื่นกว่าบาทครับได้งัวแม่สาวราคาเบียดเบียดเนื้อแล้วครับพี่น้อง อ่าเบอร์หกเบอร์เบอร์ห้าเนาะ ต่อไปเบอร์เจ็ด
แม่นครับ เบอร์เจ็ด
โอ้ตัวนี้แดงหนาดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเบอร์หกครับ
เบอร์หกเนาะอ่าหากับหกครับพี่น้อง
เบอร์หกลูกสติงเลยนะครับ
อันนี้มีใบ
แม่นครับ
อ่าลูกสาวตัวใดมีใบก็จะบอกมีใบ
แม่นครับ
กับแดงบูทเข้มนะครับสูงร้อย
ตีคือกัน
เบียดเบียดไปร้อยสี่สิบพี่น้อง
กับร้อยสามสิบห้า
เอาตีตั้มๆไป
ตีตามไปหูกันครับนี่
ร้อยสามสิบห้า
เบิ้งว่าพยุงสบายได้อยู่ตัวเลยครับ
ครับเชื่อง
หูเลยเชื่อง
อ่ะรับประกันหดเชื่องหมดแล้วครับพี่น้อง
หัวเรื่องรับประกันเชื่องเอาลงไปจับไม่ได้บายไม่ได้อาทิตย์หนึ่งครับบ่หูเก่าเอามาครับ
นี่มาตรฐานการประกันวัวต้องแบบนี้พี่น้องอ่ะประกันหดก้มเชื่อง
มาเปลี่ยนเลยครับ ตัวนี้บุด เบิดงามครับ
อ่ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้แดงโบทดีของ
หัวมากินหญ้า อาทิตย์หนึ่งขันยังมากินหญ้าคือเก่าเอามาเปลี่ยนได้นะครับ
<laughs> งัวมันต้องกินยาเนาะ
เพราะว่าผมเจอแล้วลูกค้า
อืม
เอาไปมือแรกกินหญ้าดีครับมาอีกสองมือหัวไก่ออกลูกมันมากินหญ้าเอามาเปลี่ยน้
โอ แมนแมนมัน
ผมเปลี่ยนให้เรา
เปลี่ยนให้เราเอาที่สบายใจ
แม่นครับ เอาที่สบายใจลูกค้าครับ
เอาพี่น้องเบอร์หกราคาเท่าไหร่พี่
เอาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเป็นวัวสาวครับอ่ะราคานี้ส่งฟรี
แม่นครับแต่ ส่งฟรีร้อยโล
หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกส่งได้ทั่วไทย
แม่นครับ แต่
แต่
สิบเจ็ดสิบเจ็ดเป็นสามสิบสี่
สามหมื่นสี่
พิเศษ
พิเศษสองตัว
ผมเอาแบบว้าวออกคาร์เองคู่
ยกคู่
เป้าเก่าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทเอามันมาถึงตัวละหมื่นห้าดิพี่
<laughs> บ่ครับ
มันไม่ถึงตัวละหมื่นห้านะครับสองตัวสองหมื่นเก้า
ออกคาร์เองครับ
เอาเป็นงัวสาว
แต่ขันว่าตัวละหมื่นหาไปเลี้ยงวันสามเดือนเราขาดทุนเต้าเลี้ยงครับงัว
เราเลี้ยง
เพราะว่าอย่างมันงัวน้อยมันไงไปหนา
เลี้ยงไม่รู้ แมน
อีกจังน้อยสิบห้าสิบหกเดือนครับเป็นพอเสริมงัวสาวแม่นอ้วน
ไว้
ขายเนื้อกับไก่ครับ
ขายเนื้องวดทองมันนี่ก็สิสองหมื่นกว่าหมดแล้ว
ไก่
<laughs> พี่น้องอันนี้อีกบ่โดนในทับแล้วนะพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
สองตัวสองหมื่นเก้าครับอ่ะ
ต่อเขาเองครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นราคายังไม่รวมส่งนะครับ
แม่นครับ
จับแพ็คคู่ครับสองตัวสองหมื่นเก้าชุดวัวสาวเบอร์ห้าเบอร์หกครับวันนี้จัดของสวยของงามครับนี่ สวยๆเลย เอาชุดต่อไปครับผม
ชุดต่อไปนะครับเป็นแม่สาวเก้าถึงสิบเดือน
เป็น เก้าถึงสิบเดือนแพ็คคู่
ส่วนสูงร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบ
ส่วนสูงร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบอายุประมาณ
แม่นครับ เก้าถึงสิบเดือน
ประมาณเก้าถึงสิบเดือน
ประกันเชื่องด้วยครับ
ประกันความเชื่อง
<laughs> อันนี้
แพ็คคู่นะพี่เนาะ
หนังหนาสามตัวเลยครับ
อ๋อพี่สามพี่สามโต
ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ตัวละอันนี้ก็หมื่นสองทีนี่
หมื่นสองพันครับ
ว้าวพี่น้องหนังหนาดีครับเอาขาใหญ่ดี
แม่นครับอันนี้ก็หมื่นสองครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นสองพัน
อืมมันมีเบอร์ป่ะพี่
นี่ครับเบอร์
เจ็ดแปดเก้าเนาะ อ่าหกเจ็ดแปดเก้าอ่านี่เจ็ด
แม่ครับ เบอร์เจ็ดแปดเก้า
แปด
เก้า
เก้าพี่น้องเอา
อ่าหนึ่งหมื่นสองพันหมื่นสองพันหมื่นสองพัน
ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
ส่งฟรีร้อยกิโล
ส่งฟรีส่งฟรีพร้อม
แม่นครับหมื่นสองส่งฟรี
อ่ะหนึ่งหมื่นสอง อ่าเบอร์แปดก็หนึ่งหมื่นสองพันบาทส่งฟรีร้อยกิโลเมตรแรกครับ
หมื่นสองหมื่นสองเป็น
อ่าสาม
สามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหก จัดโปรอีกเออ
แต่ไม่ว้าวครับบ่ว้าวครับ
จัดหนักๆเลย
งัวนี่ผมพี่น้องฟังดีเด้อ งัวขันประกันส่วนสูงเขาต้องเบิ่งน้ำว่าจักเดือน
อืม
อายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เพราะว่าเป็นอย่างพี่น้องหลายๆคนได้รับงัวไปเว้นจากพยุงดอกจากมองเงินว่ามาว่าแล้วเอา
ครับผม
เจ็ดร้อยสิบเซนมันซ้ำนี่เพียงเอวให้เบิ่งอายุ
หน่อยเดียว ให้เบิ้งอายุ
ว่าของจากของอย่างที่ขวบแปดเก้าเดือนมันซ้ำไหน
แมนประกอบ
อันนี้เก้าถึงสิบเดือนส่วนสูงผมประกันไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบ
คือขั้นต่ำเลย
อันนี้งัวนี่ขันยืนน้ำกันเห็นไหมครับเพียงนมผมเหรอ
มันเกินร้อยยี่สิบอยู่แล้วล่ะ
นี่ครับเพียงเอวพยุง
แต่ว่าเขาตีต่ำๆไว้เนาะ
แม่นครับ
ครับ
นี่เพียงเอว
ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันบาทส่งฟรี
แล้วก็ประกันเชื่องทุกตัวครับ
ประกันความเชื่องด้วย
นี่ครับ
อ่ะ
จับได้เบิดครับนี่
อ่ะพี่น้องจับได้บายได้ทุกโต
แม่นครับ
เอาราคาบัดนี้
ราคาตัวละหนึ่งหมื่นสองพันบาทส่งฟรีได้เลยถ้าแยก
ครับผม
ผมจัดโปรครับ
จัดโปร
มันจะเป็นสามหมื่น
สามหมื่นหก
หกพัน
ครับผม
จัดโปรสามตัว
สามตัว
เป็นราคาออกค่ารถเองทุกกรณีแม่นว่าหน่อยว่าหลายเพิ่งกับต่อแต่
เป็นราคาขาย ครับ
เอาแบบไม่ให้ต่อครับ
เอาจัดโปรเลย
สาวเก่าครับ
สองหมื่นเก้าพี่น้องสามโต
สามตัวครับสามตัวเมีย
อ่ะ เอาไปถึงตัวละหมื่นเลยเนี่ย
แล้วแต่ที่เราเอาครับ
<laughs> มาถึงตัวละหมื่นครับไม่ถูกตัวละหมื่นนะครับพี่น้องสามตัวสองหมื่นเก้าพันบาทครับเอาไปมี
อืม บาทนี้บ่ที่บอกว่าบ่แม่นงัวน้อยห้าหกเดือน
ตัวใหญ่
เป็นงัวใหญ่
เปรียบเทียบกับคนเลยครับพี่น้องนี่เปรียบเทียบกับคนเลย
แม่นครับเปรียบเทียบได้เนื้อบาทแก้หนึ่งเนื้อหนังดี
หนังหนาทุกตัว
หนังหนางัวมันนี่เนี่ยคัน
พันธุกรรมดีทุกตัว
เว้าแล้วงัวมาถึงตัวละหมื่นเนี่ยเนี่ยไงมันขาดทุนผมถามเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องกันตอนถือเขาซื้อเก็บไปจังไดก็บ่ขาดทุนฮอดสิ้นปีกับหมื่นกว่า
แม่นครับ แม่นหนังดีทุกตัวด้วยครับ
หมื่นกว่านี่มันได้อยู่แล้วครับพี่น้องนี่
หมื่นกว่านี่เลี้ยงไม่ถึงสามเดือนครับเพราะว่ามันอ้วนงอนยังไงมันขยายไปไหนอยู่แล้ว
แมน แมน อันนี้เขาซื้อตัวละ เก้าพันกว่าบาทบ่ถึงหมื่นเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้อง
นี่ครับ
สองตัวสามหมื่นเก้าเอ้ยสองหมื่นเก้า
หาตลาดย่างหน่อยกับนี้สิบเอ็ดสิบสองครับผมมีบอกให้
มันตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวใหญ่ในตลาดกับสิบเอ็ดสิบสองนะครับ
มันตัวใหญ่แต่ คือหนังมันดีครับ
นี่ พันธุกรรมดียกยกแพ็กกับสิราคาพิเศษ
ยกแพ็กสามตัว
อ่านี่สุดยอด
เสาเก้าออกเขาเองทุกคนเลย
สองหมื่นเก้าพันบาทอ่ะ
หูนี่ครับนี่บ่มีถีมีเต
สุดยอดครับผมสุดยอดอ่ะอ่ะชุดต่อไปครับอ่ะชุดต่อไปพี่น้องพายไปกับเร่งเวลาจะน้อยพี่น้องเพราะว่าฟ้าฝนกำลังจะมาครับพี่น้อง
ครับดูเวลาหน่อย ขันอยากเบิ่งกะวิดีโอคอเบิ่งก็ได้โทรมาถามได้ครับ
วิดีโอข้อจริงๆเขา อยากให้วิดีโอข้อเบิ้งทุกตัวเนาะ
แม่นครับ
ครับต่อไปเบอร์สิบ
เบอร์สิบครับ
อ่ะเป็นแม่สาวเนาะ
เป็นสาวลูกพริกแดง
อันนี้ลูกสาวพริกแดงอ่า
กะร้อยสามสิบห้าบวก
อายุ อายุเท่าไหร่ครับผม
อายุได้สิบเอ็ดที่เขาสิบสองเดือนครับ
สิบเอ็ดจะเข้าสิบสองเดือนเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องสูงร้อยสามสิบแล้ว
แม่นครับบวก
เนาะ อ่ะบวกบวกเลยครับ
แดงเข้มแถมเชื่องครับ
ลูกพริกแดงเชื่องเชื่องครับอ่ะหัวหางงามครับพี่น้องอ่ะเพิ่นกระตื้นฟ้าตื้นฝนเนี่ยพี่น้องช่วงนี้อ่ะแต่ว่าแดงโบดดีเนาะ
แม่นครับ อันนี้ น้องมันนี่ยืนยืนแข้งเขาเปลี่ยนเขาได้สบายเลยครับนี่
ครับผม
มา
นี่สวยๆเลย
นะครับ
ครับใครอยากได้แม่สาวไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
จัดไปครับ
กระดูกแข้งขาใหญ่
นี่ดี
เบอร์สิบเนาะ
เบอร์สิบ
ราคา
หนึ่งหมื่นห้าพันครับ
หมื่นห้าพี่น้องเอาแม่สาวแดงๆตัวใหญ่ๆครับ
นี่ครับ นี่ครับ
เป็นราคาเนื้อแล้วเนาะเนื้อกับหมื่นกว่า
มันมันก็ชื่อยากด้วยเหรอครับคือมันหนากันเพื่อนก็ห้องเจ็ดแปดพันละ
เออเป็นราคาเนื้อพี่น้องเอา นี่หมื่นห้าพี่น้อง
หมื่นหาเส้นฟีร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโล
แม่นครับ
เอาสุดยอดครับพี่น้องใครมีเงินหมื่นกว่าบาทเนี่ย
สวยๆเลยครับ
เลี้ยงได้กับบ่ขาดนะครับพี่น้องอีกจะน้อยก็ได้ทับแล้วนี่สวยๆเลยอายุวันหนึ่งปีนะพี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับประมาณนี้แหละครับ
สูงร้อยสามสิบบวกๆครับ แม่สาวลูกพริกแดงสวยๆเลย ชุดต่อไป
ชุดต่อไปเป็นตัวผู้พอพันธุ์ครับ
เป็นตัวผู้
เป็นลูกเคฟสามหนึ่ง
มีงัวสาวแล้วเอางัวผู้ไปเลี้ยงครับพี่น้อง
นี่ครับบักดูบักไงด้วยครับนี่
นี่ อันนี้ลูกของ
เคฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง
สูงร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบ
ติดบวก
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสี่เดือน
อายุสิบสี่เดือนอ่ะพี่น้อง
เงาอลาดด้วยครับนี่
ลำตัวยาวดีเนาะขาเนี่ยพี่น้องนี่พอพันตรงขาหลังใหญ่ๆสี่พี่น้องอ่ะ
นี่ครับ ไข่สองใบ
นอกตั้งหลังตรงใครเสมอ
เสมอกัน แมนครับแล้วก็ไข่ดำเต็มใบ
ปลายรุ่นดำ อ่ะพี่น้องนี่ดำเต็มใบพร้อม
ไข่ดำเต็มใบปลายดำ
อ่ะ โบด
มีกำไรขาผมด้วยครับ
โอ้ดำ ดำว่าดำธรรมดาพี่น้องดำเต็มใบพัวหางกะงาม
แมนครับหางเงา
สูงร้อยเท่าไหร่พี่
ร้อยสี่สิบครับ
สีสองฟังเหมือนกัน
ติดบวก แมนครับขากะขาดีนี่ถุงเท้าขาผมด้วยครับ
อ๋อเนี่ยทุ่งเท่ามีกำไรเนาะครับพี่น้อง
แล้วก็หัวบด
อ่ะขอบหูขอบขา
กรอบหูดำเบื้องหน้าครับมัน
อ่ะพี่น้องหนาล้อ เชื่องสำคัญคืออนาคตพ่อพันธุ์ต้องแบบเชื่องเชื่องจับได้บายได้พี่น้องแบบนี้เหมาะสำหรับเป็นคุ้มฝูง
เชื่องครับ แม่นครับ แม่นครับ นี่ครับหูเขาหัดหัวหัดแต่น้อยหัดหัวเสื่องครับมันก็สิ
ครับ เค เอฟสามหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องใครอยากได้พ่อพันธุ์เอาไปคุ้มฝูงไข่นี่ดำเสมอครับพี่น้องไข่ดำเต็มใบเลย ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ขอดีคือยาวกับสีเสมอกันนะครับ
แมน
ราคาสองหมื่นเก้า
หลักสอง
เก้าเก้าปกติ
สองหมื่นเก้าพันบาท
แต่ไม่ว้าว
ยังไม่ว้าวอีก
บอครับ เก้าหาครับ
เอาสองหมื่นห้าพี่น้องเอาสองหมื่นห้า
ออกค่ารถเอง
เป็นราคาอนาคตพ่อพันธุ์ เค เอฟ สามหนึ่งสูงร้อยสี่สิบพี่น้องสองหมื่นกว่าบาทเอาราคาเบียดเบียดเนื้อพี่น้องนี่อนาคตพ่อพันธุ์เอาไปคุ้มฝูงครับปลายเรื่องดำไข่ไข่นี่เสมอกันเป๊ะเลยเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
หัวหางกับง่าม
ขาใหญ่ตรงเหยียดดีครับ
กับสีแดงครับแดงแบบมันมีจุดมีแป้วมีปานตัวนี้เห็ดเขาหรือหล่นธรรมชาติครับ
เฮ็ดเขาครับ
เห็ดเขาให้เรียบร้อยเนาะ
แม่นครับหูสั่น
พี่น้องนี่บรามันครับ รอๆเลยแข้งขากระดูกใหญ่สองหมื่นห้าเอา
แม่นครับ
เป็นราคาขาย
ปกติสองหมื่นเก้าแต่เอาสองหมื่นห้าออกค่ารถเอง
จาก สองหมื่นเก้าเหลือสองหมื่นห้า
เออไม่ต้องต่อดอกผมอยู่ในพร้อม
สำหรับ อนาคตพ่อพันธุ์เต็มใหญ่ๆพี่น้อง
แม่นครับ หูเลยครับนี่บ่มีถือมีเต
นี่พี่น้องเมืองไข่โอ้ไข่งามครับ
กำลังเล่นนะครับ
อืมหัดเล่น
กำลังหัดเล่น
กำลังเล่นปองเนาะ
แม่นเล่นบ้องมาท่านได้สุด
เล่นบองแล้ว
แม่นครับ
เอาพี่น้อง
แต่ว่าเชื่อง
วันนี้คลิปเร่งด่วนนิดหน่อยเนาะเพิ่งฝนกกำลังสิมามืดเข้ามา
แม่นครับ ผลกันมาครับมากับพายุครับมื้อนี้
เอามันก็สิ
ฟ้าวโทรครับพี่น้องเพราะว่าส่วนมากไม่เกินครึ่งชั่วโมง
แบน ด่วนเลย ครับผมเอาไฟโทรก่อนไหนก่อน
แม่นครับ
เอาฝากเบอร์อีกรอบไหมครับผม
ศูนย์ เก้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปดหกนะครับอีกเบอร์หนึ่งศูนย์หกสองหนึ่งสองเก้าแปดศูนย์สามหนึ่งนะครับ
ครับ ครับเฟซบุ๊กอะ
เฟซบุ๊กพยุงทุพรม
ครับหรือเขาเอามาชมในคอกในฟาร์มกันเลยเนาะ
นะครับ ขอมาชมในคอกได้ก็คือโทรหาพยุงได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่มีปิดครับ
พี่น้องสิมาเด็กเดือนที่ขึ้นก็รับต้อนรับด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ เมื่อมีปัญหากับโทรสอบถามได้ตลอด
แน่ครับผมนี่คือการบริการ
การรับประกันหลังการ การการรับประกันหลังการประกันตามเอกสารคือความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเขาช่วยเหลือในหลังการขายดูแลหลังการขาย
นี่ สุดยอดเนี่ยพี่น้อง
และถ้าผู้ใดอยากได้น้ำยานะครับ ช่วงนี้เป็นน้ำยาที่เป็นหน้าฝนที่เขาหน้าฝนนี่น้ำยาพ่นคอกฉีดคอก
อ๋อ อ๋อ สำหรับ
กระปุกกระปุกแง่บึงประมาณห้าหกพัน
น้ำยาที่ป้องกันปากเท้าเปื่อยสิครับ
แม่นครับทุกอย่างเลยครับ
อ๋อโอ้
พยุงแจกฟรีครับ
แจกฟรีห้อม
ถ้าอยากได้พี่น้องทักมา
อ๋อแจกฟรีด้วยครับแจกยา
หนึ่งช้อนใช้ได้ยี่สิบลิตร
โอ้ผสมน้ำ
ฉีดได้ต่อเดือนละครั้ง
โอ้ช่วงนี้มันหนาฝนเนาะ
แม่นครับพยุงแจกให้ฟรีกันสนใจก็คือบอกว่าพยุงเอางัวมาขอน้ำยาพ่นคอกน้ำ
อ่า สุดยอดครับพี่น้อง โอ้สุดยอด
ซึ่งบริขายตามท้องตลาดครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเอามาจากปศุสัตว์
ครับผมสุดยอดการรับประกันและการบริการพี่น้องสำหรับคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทุกคนครับ
แม่นครับ ฝากฝากไว้ด้วยครับผมจำได้อยู่ในเฟซนี่ดีไม่รู้ว่าฟาร์มใดที่นี่ตัวดีแปลกดีอะไรสักอย่างแหละ
ครับผม
รอให้โอนเงินพองัวคูนั่นนี่โดนไป้แล้วด้วยครับโดนไป้เป็นแสนครับ
โอ โอ โอ้ ในเฟซเนาะ
ในเฟซระวังให้ดี
เห็นแตะรูปโอ้หลายหลายพี่น้อง
หลายครับหลาย
เอออันนี้
เขาบอกเขาเตือนกับฟังเขาดอกเขาไม่ถือ
แมน
จับตัว
แมนจากนั้นจึงจำได้
บางคนกะในตลาดก็ดีครับพอตัวเลือกมันหลาย
ครับผม
ได้พบปะพูดคุยกันซื้ออยู่ใส่ดีบัดมาได้เป็นประกันให้เขา
มาแล้วเขารับประกัน
แล้วก็รับโทรศัพท์จริงประกันจริง
ครับผม
ซึ่งเคสของผมกับมีประกันครับอ่าน้องบัวลำพูผมก็จัดการให้เรียบร้อย
โอ้สุดยอดครับผม
พยุงจัดการให้แล้วครับเป็น
ครับผม
เพราะมันแปดปีเลย
แปดปี <laughs> เออ
แปดปีว่าเพิ่นเอาไปเพิ่นวางง้อมือออกแต่ว่าเพิ่นมักตอนนี้ตั้วปรากฏว่าออกมาแล้ว
โอ อืม
อ่ามันตายทั้งแม่ทั้งลูกพยุงรับ
นี่คือการรับประกันนอกเหนือจาก
เปลี่ยนเชื้อมาเลยครับ
เลยเวลาไปนะอันนี้คือการซอยเหลือ
แม่มันเลยเวลาครับ แมน
ครับบ่แม่นว่าเฮาถิ่มความพี่น้อง
อันนี้ก็ แมนครับ
ขนาดวันเลยการประกันเขาก็ยังการช่วยเหลือ
พิเศษไปก็นั่นงัวสาวจากพยุงทุกตัวหรือแม่แยกลูกทุกตัวหรือแม่แม่ลูกที่เอาไปเป็นคู่กัน
ครับผม
ถ้าผสมไม่ติดสามครั้ง
ครับผม
เอามาเปลี่ยนผมครับ
เอามาเปลี่ยนตัวใหม่เลย
เอามาเปลี่ยนตัวไหมครับ
อ่ะผสมบ่ติดเอามาเปลี่ยนได้เลยนี่คือสุดยอดการรับประกันเบอร์หนึ่งครับพี่น้องอ่ะเป็นเบอร์หนึ่งพยุงฟาร์มอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเอาสำหรับคลิปนี้โชว์ๆมันครับผมสวัสดีครับ
น้อยหลายก็ยังไม่ว่ากัน นะครับมันมัน ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ